ปีนี้ราศีพิจิกจะมีเงินซื้อบ้านต่อเติมบ้านขยายธุรกิจและค้นพบช่องทางทำเงินใหม่ที่ไม่มีใครเคยเจอคลิปนี้ผมจึงทำนายดวงชะตาราศีพิจิกตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนา แบบราศีได้แก่ผู้เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ส่วนแบบลัคนาก็คือ ผู้ที่เคยดูดวงวางดวงดาวผูกดวงตามแบบโหราศาสตร์จากราศีลัคนาเกิดของท่านนั้นสถิตราศีพิจิก ปีที่ผ่านมา สองพันหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีเล็งตำแหน่งเกิดชีวิตเลยค่อนข้างดีเพราะดาวดวงนี้นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนปุตตะ แต่ในปีนี้ สองพันหกสิบแปด ดาวใหญ่สามดวงยกหรือย้ายข้ามราศีแถมยังมีปรากฏการณ์ดาวหยุดเดินดาวเดินเร็วดาวเดินถอยหลังกันมากมายเริ่มตั้งแต่ ห้า พฤษภาพระราหูยกหรือย้ายเข้าเรือนพันธุซึ่งถ้าเป็นราศีอื่นพระราหูเข้าพันธุนี่ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ คือถ้าไม่บ้านแตกเลิกกับผัวเลิกกับเมียท่านก็จะสูญเสียความมั่นคงสูญเสียเสาหลักของครอบครัวสูญเสียญาติผู้ใหญ่แต่ราศีพิจิกไม่ใช่ครับเพราะเมื่อพระราหูสถิตเรือนพันธุ พระราหูไปได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานดีเรียกว่าเกษตราธิบดีกับคำว่าพันธุตามแนวทางโหราศาสตร์นั้น หมายถึงความมั่นคงหมายถึงบ้านและหมายถึงอาชีพการงานที่ท่านทำอยู่ส่วนความหมายพระราหูบางท่านเข้าใจว่าพระราหูเนี่ยคือความลุ่มหลงมัวเมาแต่ความจริงนั้นจากประสบการณ์การทำงาน พระราหูยังหมายถึงการเติบโตการขยายการเปลี่ยนสู่สิ่งใหม่ รวมความกันแล้วพระราหูสถิตเรือนพันธุของคนราศีพิจิกก็ส่งผลดีครับท่านว่ากันตั้งแต่ต่อเติมบ้านใหม่ซื้อบ้านข้างๆแล้วรื้อรั้วบ้านทำเป็นบ้านหลังเดียวกัน ขยายกิจการขยายธุรกิจก่อเกิดความมั่นคงรุ่งเรืองเติบโตขึ้น กับวันที่ สิบสาม เดือนเดียวกัน ดาวใหญ่ดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพฤหัสบดีที่เล็งลัคนาอยู่ ยกหรือย้ายเข้าเรือนมรณะฟังดูอย่าเพิ่งตกใจครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินดาวแห่งความสมบูรณ์พูนสุขเรือนมรณะหมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็นเมื่อพิจารณาประกอบพระราหูก็จะทำให้ราศีพิจิกค้นพบมองเห็นหรือเจอช่องทางโอกาสทางการเงินใหม่ๆผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสูงชนชั้นนำของสังคม มาแอบหนุนหลัง สนับสนุนการทำงานการหาเงินของราศีพิจิกแบบเงียบๆรวมตลอดกระทั่งค้นพบความรู้คัมภีร์ตำราที่สร้างความรุ่งเรืองสร้างความสำเร็จความมั่นคงของชีวิตเหมือนหนังจีนโบราณเจอคัมภีร์ฝึกยุทธหรือได้ไปศึกษาเรียนต่อต่างประเทศไม่หมดแค่นี้นะครับเดือนเดียวกันนี้ดาวใหญ่ดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งจะมีการยกย้ายนั่นคือดาวเสาร์ ย้ายจากเรือนพันธุเข้าสู่เรือนปุตตะในวันที่สิบเก้าพฤษภา ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารแปลว่าความคิดเริ่มสร้างสรรค์และหมายถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆ ดาวเสาร์คือดาวใหญ่เป็นดาวหนักดาวเสาร์เรือนปุตตะทำให้ราศีพิจิกมีสิ่งที่ต้องดูแลรับผิดชอบมากขึ้นลูกน้องบริวารเยอะขึ้นรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตก็มีมากขึ้นอย่างเช่น เมื่อก่อนนี้ท่านตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันไปเรียนหนังสือไปทำงานได้เลยเสร็จจากเรียนเสร็จจากงานก็กลับบ้านดาวเสาร์เรือนปุตตะไม่ใช่แล้วครับตื่นเช้าเนี่ยต้องนั่งคิด นั่งเตรียมงานที่จะมอบหมายให้กับลูกน้องหรือต้องเข้าประชุมก่อนเริ่มต้นทำงานเสร็จแล้วตอนเย็นยังต้องไปดูแลบ้านที่ต่อเติมใหม่ที่ดินออฟฟิศใหม่อีกอันนี้คือตัวอย่างนะครับท่านปีนี้เช่นเดียวกันครับ จะมีบางช่วงดาวใหญ่เดินเร็วเดินถอยหลังข้ามราศี เริ่มจากสิงหาคมดาวเสาร์ถอยหลังข้ามราศีไปในเรือนพันธุเกาะกลุ่มร่วมกับพระราหูแล้วอยู่ตำแหน่งนี้ไปกระทั่งนู่นเลยครับข้ามปีสองพันหกสิบเก้านั่นยิ่งจะทำให้ราศีพิจิกมีรายละเอียดที่ต้องดูแลรับผิดชอบมากถึงมากไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจส่วนตัว ทำงานประจำหน้าที่ความรับผิดชอบก็จะเติบโตขยายและมีความซับซ้อนยิ่งขึ้นแต่ทั้งหมดตรงนี้ผมนำเรียนว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะจะทำให้ราศีพิจิกได้มีโอกาสสั่งสมประสบการณ์เพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มศักยภาพเป็นพื้นฐานสร้างความมั่นคงแข็งแกร่งให้กับชีวิตท่านต่อไปในภายภาคหน้าเดือนตุลาถึงธันวาดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินก็เดินเร็วข้ามราศีไปในเรือนสุภะ ทำให้การเงินนั้นจะมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับชื่อเสียงความสำเร็จที่ท่านรอคอยยิ่งถ้าวาดหวังชื่อเสียงเกียรติยศใบประกอบวิชาชีพเอกสารการทำงานกระทั่งใบปริญญาเพื่อใช้เบิกทางท่านก็จะได้สิ่งนั้นตอนนี้แหละครับท่านมาดูครอบครัวและความรักคนโสดราศีพิจิกปีนี้ จะเป็นอีกปีที่ท่านมีโอกาสเจอคนถูกใจ แต่ว่าจะเกิดอาการรักพี่เสียดายน้องประมาณว่า อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนหนักกว่านั้นนะครับ ท่านพยายามที่จะให้คนสองคนเนี่ยยอมรับความจริงไม่ใช่ประเภทเจอคนนี้แล้วค่อยไปสับรางเจอคนนั้น บอกกันตรงๆเลยฉันคบอีกคนนะเธอรับได้หรือเปล่าถ้ารับไม่ได้ก็ออกจากชีวิตฉันไปซะ ประมาณนี้เลยครับท่านแหม หล่อสวยเลือกได้ แต่ต้องบอกนะครับว่าสถานการณ์นี้ราศีพิจิกจะเจอตอนครึ่งหลังของปีด้วยอิทธิพลของพระราหูเรือนพันธุ และดาวพฤหัสเรือนมรณะซึ่งไม่ได้ยุยงส่งเสริมแต่ปีนี้ถ้าท่านทำอย่างนี้ทุกอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาส่วนปีถัดไปค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งคนมีคู่คนมีครอบครัว ความสัมพันธ์เนี่ยห่างเหินประกอบกับการต่อเติมบ้านการขยายบ้าน ทำให้แต่ละคนแต่ละท่านต่างก็มีโลกส่วนตัวมากขึ้นอยู่บ้านเดียวกันรับประทานอาหารโต๊ะเดียวกันแต่หลังจากนั้นมุมใครมุมเขา กระทั่งถึงขั้นที่ว่า ไม่ได้รู้สึกถ้าสามีท่านภรรยาท่านไม่ได้อยู่บ้านถ้าสามีท่านภรรยาท่านไม่ได้กลับบ้านถ้าไม่อยากเจอสถานการณ์เช่นนี้ ไม่อยากให้ครอบครัวความรักหมางเมินต่อกันมีเหมือนไม่มีผมแนะนำว่าในกรณีที่ท่านต่อเติมบ้านแล้วจำเป็นต้องทำห้องครัวสองที่ครัวไทยหนึ่งที่ครัวฝรั่งหนึ่งที่ ห้ามไม่ให้ต่อเติมห้องครัวใหญ่เท่ากัน ที่หนึ่งใหญ่อีกที่หนึ่งต้องเล็ก แล้วที่หนึ่งมั่นคงมีเตาไฟมีอ่างล้างจานติดตั้งเคาน์เตอร์ส่วนอีกที่หนึ่งนั้นครัวไทยเตาปิกนิกเตาถ่านไม่ต้องติดตั้งถาวรยกเคลื่อนที่ได้อันนี้ครับ จึงจะทำให้ครอบครัวมั่นคงไม่มีปัญหาอย่างที่ผมนำเรียนตอนต้นสุขภาพอุบัติเหตุ อย่างไรก็ตามอิทธิพลมฤตยูเล็งตำแหน่งเกิดจะส่งผลให้ราศีพิจิกนั้นเจ็บป่วยบ่อยโดยเฉพาะโรคภัยตามฤดูกาลโรคภัยเกี่ยวกับฝุ่นละอองโรคระบาดต่างๆดังนั้นตลอดปีนี้ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ กับช่วงปลายปีเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาหลีกเลี่ยงขึ้นที่สูงท่องเที่ยวขึ้นเขาปีนเขาไม่ว่าจะเดินเท้าหรือใช้ยานพาหนะจะไปด้วยตัวเองจะไปเป็นหมู่คณะควรหลีกเลี่ยงครับท่านเพราะตามเกณฑ์ชะตาท่านจะมีอุบัติเหตุหกล้มลื่นล้มพลัดตกจากที่สูงการลงทุนและโชคลาภ ตัวตนราศีพิจิกนั้นถ้าจะทำอะไรไม่ชอบกักประเภทครึ่งครึ่งกลางๆไม่ใช่เขาครับ และอย่างที่ผมนำเรียนดาวการเงินปีนี้เดินเข้าสู่เรือนมรณะท่านมีโอกาสจะเจอช่องทางสร้างเงินสร้างรายได้อย่างมหาศาลโดยช่องทางหรือโอกาสตรงนี้จะเป็นแนวทางใหม่ ดังนั้น ถ้าคิดจะลงทุน หรือทำธุรกิจอะไรสำหรับปีนี้นั้นให้ท่านมองธุรกิจใหม่ ประเภทที่ว่าเห็นเขาเปิดร้านขายอาหารสัตว์แล้วรวยอย่าไปเดินตามเขาครับ ถ้าเจอเพื่อนฝูงหรือไปเจอใครเขาพูดคุยถึงการลงทุนในแนวทางใหม่ๆที่ไม่ผิดกฎหมายไม่มีรายละเอียดซับซ้อนซ่อนเงื่อนราศีพิจิกอย่ารอช้าครับลุยได้เลยส่วนการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับปีนี้อาจจะไม่โดดเด่นเล่นเพื่อสนุกได้แต่อย่าไปหวังอะไรจริงจังสิ่งที่ต้องระวังและแนวทางทำบุญเสริมชะตาโลกเราในวันนี้เต็มเปี่ยมด้วยความหลากหลายพระราหูสถิตเรือนพันธุและดาวพฤหัสสถิตเรือนมรณะการศึกษาความรู้โดยเฉพาะเรื่องสมาธิเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อราศีพิจิกสนใจก็ได้ครับอยากรู้อยากเรียนไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่าให้ตัวเองหลุดหลงเชื่อโดยไร้เหตุผลได้ยินได้ฟังได้เห็นลัทธิประหลาดให้ฉันสนใจแล้วเดินตามเข้าไปโดยไม่ดูเหตุผลไม่ดูสิบดูห้าระวังสติวิปลาสสติฟั่นเฟือน ดังนั้นยึดหลักเหตุผลใช้หลักวิทยาศาสตร์พิจารณาร่วมด้วย ทำบุญเสริมชะตาปีนี้แนะนำสร้างอุโบสถร่วมสร้างกำแพงแก้วซื้อที่ดินถวายวัดซื้อที่ดินสร้างสถานศึกษาการสร้างบุญกุศลลักษณะเช่นนี้จะทำให้ราศีพิจิกมีความมั่นคงที่สำคัญจิตใจท่านจะแน่วแน่ไม่เชื่อกับอะไรที่ไร้สาระ มองเห็นทางไปกับสิ่งที่ควรกระทำเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองและคนรอบข้างอย่างแท้จริง ครับท่าน รำคาญมากเลยยุงมันบินไปบินมาจะตีเท่าไหร่ตีไม่ได้ เจ็บใจ อยากทำธุรกิจอยากลงทุนแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี อยากลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวอย่าเพิ่งตัดสินใจครับถ้ายังไม่ได้ใช้บริการนี้ดูดวงวางแผนธุรกิจบริการที่จะทำให้ท่านรับรู้ว่าหนึ่งพื้นชะตาท่านนั้นดวงท่านทำมาหากินทำธุรกิจแนวไหนรุ่งถ้าต้องการค้าขายออนไลน์หรือออฟไลน์สองอยู่ทิศไหนภาคอะไรจังหวัดอะไรแล้วดีถ้าต้องเปิดออฟฟิศบ้านเลขที่เท่าไรจึงจะส่งเสริมธุรกิจบริการนี้ก็จะให้คำตอบที่ชัดเจนกับท่านครับข้อที่สามปัญหาโลกแตกสำหรับเจ้าของธุรกิจทุกคนต้องเจอคือเรื่องคนเรื่องบริวารตามพื้นชะตาของท่านต้องบริหารจัดการคนอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดหลักการนี้จะนำเรียนให้ท่านรู้ตัวตนที่แท้จริงตามพื้นชะตาคือถ้าดาวจันทร์หมายเลขสองโดดเด่นทรงคุณภาพต้องบริหารจัดการด้วยพระคุณอย่าใช้พระเดชแต่ถ้าดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งโดดเด่นต้องบริหารจัดการด้วยบารมี โต๊ะทำงานที่นั่งสั่งการต้องสว่างต้องเจิดจ้าและวิธีเลือกบริวารวิธีเลือกคนช่วยงานถ้าเลือกชะตาเหมือนท่านชะตาแนวเดียวกับท่านดวงท่านตกลูกน้องดวงตกด้วยต่างคนต่างตกบริษัทเจ๊งธุรกิจไปไม่รอดครับแต่ถ้าเลือกบริวารพื้นชะตาส่งเสริมจังหวะดวงดาวที่แตกต่างกันดวงเราตกดวงบริวารยังเกื้อหนุนยังช่วยทำงานผ่อนแรงทำให้ธุรกิจองค์กรก้าวหน้าเดินต่อไปได้ ข้อที่สี่ สีส่งเสริมชะตา สีส่งเสริมธุรกิจนำเรียนท่านว่า สีประจำวันเกิดที่หลายท่านคุ้นเคยเคยคุ้น เกิดวันอาทิตย์ต้องสีฟ้า เกิดวันอาทิตย์ห้ามสีฟ้า วันอังคารสีม่วงเป็นเดชนั้น อันนี้คือทักษะปกรณ์ให้ความสำคัญสีประจำวันเกิด แต่จริงๆแล้วคนเราตัวตนเรา มีวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิด แล้วทำไมต้องยึดแค่สีประจำวันเกิดอย่างเดียว ด้วยความรู้ประสบการณ์การทำงาน ยาวนานเกินกว่า ยี่สิบ ปีของผม สีส่งเสริมชะตาจะมาจากตัวตนของท่าน นำไปใช้แล้วจะส่งผลดีกับชีวิตมากกว่า เช่นเดียวกับสีส่งเสริมธุรกิจ ซึ่งแน่นอนท่านก็จะได้รับคำตอบจากบริการนี้เช่นเดียวกัน และข้อที่ห้า ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจ การจดทะเบียนบริษัท วิธีบริหารจัดการบัญชี และทิศทางการตลาด อันนี้คือแนวทางธุรกิจและการตลาดประกอบโหราศาสตร์ครับ ทั้งหมดนี้ท่านจะได้รับจากบริการดูดวงวางแผนธุรกิจ วันนี้พร้อมให้บริการ สาม ช่องทาง ส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ พูดคุยกับผมสายตรงทางโทรศัพท์ หรือเข้าพบที่สำนักงาน สนใจ แอดไลน์หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดีร่ำรวยมั่งคั่ง สวัสดีครับ